ด่วนสาธารณสุขพบคนไข้เส้นเลือดโป่งพองในห้องในในท้อง สาธารณสุขพบคนไข้เส้นเลือดโป่งพองในท้อง แล้วพาดหัวต่อนะ ดับรายแรกหลังรับโควิด สิบเก้า หลังรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เร่งสอบสวนข้อเท็จจริงอ่ะ คราวนี้เมื่อวานนี้มันมีข่าวใน The Post Millennial รายงานว่าที่แคนาดาเนี่ย ก็มีการเตือนเกี่ยวกับภาวะเลือด อุดตันนะฮะโรค โรคเลือดลิ่มเลือดอุดตันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ในแคนาดาเขาก็เตือนกันในการฉีด แอสตราเซเนกา อย่างไรก็ดีในอังกฤษก็เดินหน้าในการใช้งานต่อสำหรับวัคซีนชนิดนี้อันนี้พาดหัวในไทยนะฮะเมื่อเช้านี้เลยด่วนๆสดๆร้อนๆ วุ่นมนัญญารัฐมนตรีมนัญญาเนี่ยแหละฮะ เข้าโรงพยาบาลสามวัน อาจเกิดจากการฉีดวัคซีนนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเล่าต่อ อันนี้ก็ตกอกตกใจกันอีก ซึ่งก็สมควรตกอกตกใจนะฮะ <laughs> นี่คือประเด็น ในกรณีของเมื่อกี้ ที่มีการรายงานข่าวคือรัฐมนตรีมนัญญาไทยเศรษฐ์เนี่ยนะฮะ รัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ย มีไข้หลังจากที่ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกาไปเนี่ยนะฮะ แล้วเข้าโรงพยาบาลไปสี่วันเนี่ย ทางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขคุณโสพลเมฆทนเขาบอกว่าอันนี้ตนเองยังไม่ทราบเรื่องนี้แต่ที่ผ่านมาตามระบบการรายงานติดตามอาการข้างเคียงหลังรับวัคซีนยังไม่พบว่ามีเคสที่มีอาการข้างเคียงรุนแรงแต่อย่างใด คราวนี้คุณโสพลนายแพทย์โสพลเขาบอกอย่างนี้เกี่ยวกับไอ้ที่เป็นข่าวในมติชนเมื่อกี้นี้เนี่ยบอกว่า รายงานอาการข้างเคียงส่วนใหญ่พบเป็นอาการไม่มากเช่นปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดและอาการ มีอาการมีไข้หลังการรับการฉีดวัคซีนเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็หาย แต่ว่ารายนี้เนี่ยนะกรณีที่มีผู้ป่วยเส้นเลือดในท้องโป่งพองแตกและเสียชีวิตหลังรับวัคซีนเนี่ย หมอโสพลเขาบอกอย่างนี้ ผลข้างเคียงรุนแรงเนี่ยพบเนี่ยมีสองรายหนึ่งก็คือแพ้วัคซีนในลักษณะลมพิษขึ้น ส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ย กำลังนำเข้ามาพิจารณาในคณะกรรมการพิจารณาอาการข้างเคียง หลังรับวัคซีนคือก็คือคนนี้มีกรณีที่เป็นผู้ป่วยเส้นเลือดในท้องโป่งพองแล้วแตกแล้วเสียชีวิต คราวนี้ผม <laughs> เรื่องนี้อาจจะยิ้มไม่ออกแต่ผมยิ้มออกเพราะว่าแน่นอนเราเราเข้าใจว่าชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเวลาเราทำในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันมีความเสี่ยงอยู่เสมอมันแค่อยู่ที่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่รู้ว่ามีความเสี่ยงแต่ว่าอาการของคนคนนี้คุณหมอโสพลก็บอกว่ากรณีของคนคนนี้เนี่ยนะฮะ ผู้ป่วยรายนี้ป่วยโรคเส้นเลือดโป่งพองในท้องอยู่ระหว่างการรักษาอาการอยู่แล้ว แล้วโรคนี้มีโอกาสที่เส้นเลือดจะแตกได้ตลอดเวลา ซึ่งมาเกิดขึ้นหลังรับวัคซีนดังนั้นตามหลักแล้วเมื่อมีอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างการรับวัคซีนก็ต้องนำเข้ากรรมการเพื่อสอบสวนต่อไป ผู้สื่อข่าวถามถึงรายละเอียดของผู้เสียชีวิตคนนี้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอายุเท่าไหร่ แล้ววัคซีนอะไร คุณหมอโสพลเขาบอกว่าในรายละเอียดขอให้สอบถามไปยังกรมควบคุมโรคเบื้องต้นคาดว่าอายุไม่ไม่ถึงหกสิบปี ตั้งแต่มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันในเมืองไทยในรอบนี้มีการรายงานว่าเสียชีวิตเกิดขึ้นรายแรกคนนี้ โอเค สองสามประเด็น ผมคิดว่าเรื่องนี้ทางกรมควบผมไม่รู้หน่วยงานไหนรับผิดชอบวัคซีนตอนนี้กรมควบคุมโรคหรือเปล่าหรือหรือต้องรองอนุทินชี้แจงเรื่องนี้ผมคิดว่า วันนี้สบคต้องอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดฮะเพราะว่าก่อนอื่นนะฮะคำถามแรก คนคนนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเขามีอาการ นี่ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีข่าวนี้เลยนะผมคิดว่าวันนี้จะมีแค่การเมืองเนี่ยแต่ว่านี่กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่คนตายหลังจากการฉีดวัคซีน ก่อนอื่น เขาต้องสามารถอธิบายว่ามันมี side effect จริงหรือไม่ แล้ว side effect มันเกิดขึ้นในคนกลุ่มใด side effect มันเกิดขึ้นในกลุ่มคนซึ่งมีปัญหาโรคซึ่งเกี่ยวกับเลือด เส้นเลือดเนี่ยการเดินทางของเลือดเนี่ยนะฮะโรคลิ่มเลือดอุดตันอะไรเงี้ยไอ้โรคต่างๆนานาซึ่งเกี่ยวกับเลือดของตนเองเนี่ยนะฮะ มันมี side effect จริงหรือไม่ผมคิดว่าในที่สุดคำตอบเรื่องนี้มันจะต้องชัด และเมื่อมันมีเนี่ย ใครห้ามฉีดวัคซีนนี้ อันนี้สำคัญที่สุดละ แล้วเราอธิบายชัดเจนก็ได้คือหมายความว่าถ้าคนไหนไม่ได้เป็นโรคอะไรในลักษณะนี้ก็ฉีดได้ไม่ต้องกลัว แต่คำถามที่สองซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสำคัญยิ่งกว่าซึ่งสามารถถามได้เลยทันทีแล้วก็ไม่ฉาไม่ใช่ถามในแบบที่ชวนตี ถามตรงๆว่า ใครให้คนนี้ไปฉีดวัคซีน คนนี้ที่ตายเนี่ย คือกรณีคนนี้เนี่ย เขาเป็นผู้ป่วย โรคเส้นเลือดโป่งพองในท้องอยู่แล้วรักษาอาการอยู่ แล้วใครให้เข้าไปฉีดครับ หมอคนไหนเคลียร์ให้ฉีด หรือเพื่อนหรือญาติพี่น้องแนะนำให้ฉีดเหรอนี่เกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงอะ ไปฉีดได้ยังไง ใครให้ฉีดนี่เรื่องใหญ่มากนะเนี่ย การที่มีอาการป่วยอยู่แล้วในโรคซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดเนี่ย ใครให้ฉีดเนี่ย ผมนี่นี่ถ้าเป็น นี่จะเป็นสถานการณ์ปกติผมคิดว่านี่เป็นเรื่องอื้อฉาวอันดับหนึ่งแน่นอนนี่คือ headline ข่าววันนี้นะพรุ่งนี้ด้วย ใครให้ฉีดคนนี้ถึงตาย อันนี้ไม่ใช่โทษวัคซีนเลยนะฮะไม่ต้องโทษวัคซีนนี่คือโทษคนซึ่ง ใครใครให้ฉีดคนนี้ มันไม่ใช่ว่าคุณบอกว่านี่กลุ่มเสี่ยงต้องฉีดทุกคนในคนนี้ก็ต้องบอกสิฮะว่าตัวเองมีอาการโรคอะไร หรือหมอก็ต้องถามก่อนฉีดคุณเป็นโรค เส้นเลือดโป่งพองในท้องไหม <laughs> ไม่ใช่คนนี้แบบไม่ยกมืออ่ะผมไม่เป็นเลยเลยครับคุณหมอแต่ว่า หรือเขาบอกว่าเขาเป็นโรคเส้นเลือดโป่งพองในท้องแล้วแล้วเสร็จแล้วคนที่จะฉีดก็บอกว่าฉีดได้ ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะฮะข่าวนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะฮะแล้วมาได้ชนพาดหัวอย่างนี้ผมคิดว่าก็สมควรนะ ด่วนสาธารณสุขพบคนไข้เส้นเลือดโป่งพอง ผมคิดว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวต้องไปดูต่อนะฮะว่าเขาไปฉีดที่ไหนและทำไมหมอให้ฉีดและถ้าเขามีอาการอย่างนี้อยู่แล้ว คนที่ให้ฉีดได้เนี่ยให้คำปรึกษาประเภทอะไรทำให้เขาเสียชีวิตอันนี้ต้องรับผิดชอบนะ นี่เป็นประเด็นใหญ่นะฮะ อย่าไปโฟกัสที่คุณมนัญญาโฟกัสที่คนนี้ คำถามที่คนมีคนรู้อยู่แล้วว่าวัคซีนนี้เนี่ย ถ้าเกิดสุขภาพดีเนี่ยฉีดได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าสุขภาพมีปัญหาแล้วปัญหามีมีโรคเลือด โรคเลือดเส้นเลือดโป่งพองลิ่มเลือดโรคอะไรมันเกี่ยวกับเลือดเนี่ยนะฮะ หรือคุณมีปัญหาในร่างกายของคุณซึ่งมันไม่ปกติอยู่แล้วคุณไปปล่อยให้ตนเองไปฉีดวัคซีนอันนี้คุณก็ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบกับโอกาสที่คุณเองจะเสียชีวิต แต่ถ้าคุณไม่รู้แล้วหมอบอกว่าฉีดได้อันนี้หมอก็ผิด มันเป็นความเสี่ยงซึ่งไม่ควรจะรับ คือคนนี้ที่เขาเป็นโรคเลือดเส้นเลือดโป่งพองอะไรเนี่ยถ้าเขานอนอยู่เฉยๆเผลอๆเขาวันนี้เขาก็ยังไม่ตาย วันนี้เรื่องใหญ่เนี่ย คือผมผมนำเสนอสองมุมนะฮะมุมหนึ่งก็คือว่า AstraZeneca ตอนนี้กำลังถูก discredit อยู่โดยสื่อในยุโรป สื่อในประเทศในสหภาพยุโรปหลายสำนักพยายามหาเรื่อง AstraZeneca อยู่ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะบอกว่าโอ้โหอังกฤษเนี่ย ดันทุลังมุทะลุฉีดต่ออะไรเงี้ยทั้งๆที่มีอาการ side effect คือจริงๆแล้ววัคซีนชนิดอื่นมันก็มี side effect ประเด็นเดียว คือวัคซีนมันเพิ่งออกมา มันต้องชัดเจนแค่นั้นแหละว่าคนไหนซึ่งเป็นโรคอะไรอยู่เนี่ยอย่าไปเสี่ยงอย่าไปฉีดส่วนที่เหลือสุขภาพดีฉีดได้เพื่อไม่ให้โรคนี้มันระบาด